ฉันเป็นผู้หญิงที่ผมยาวที่สุดในโลกและสามารถควบคุมผมได้ เฮ้ย พี่ชูหมดเหรอวะเนี่ย ทำไมดีวะ ใครเหยียบผมวะ
โอ๊ยโอ๊ยเกะกะชิบหายไอตัวประหลาด
ทุกคนต่างมองว่าฉันเป็นตัวประหลาด จนกระทั่ง
ออกมา
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโจรขโมยกระเป๋า
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ
ปล่อยสิเฮ้ย
ได้เวลาออกโรงแล้วสิ
อะไรวะเนี่ย
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผมอ่ะ คุณเป็นแฟนกับผมไหมครับ ถ้าคุณเป็นแฟนกับผมอ่ะผมจะดูแลคุณอย่างดีเลย
เออ มันจะดีเหรอคะ
งั้น ถือว่าคุณตกลงแล้วนะครับ
ที่รักเขามีความสุขจังเลยอะที่มีที่รักเป็นแฟน
ผมก็เหมือนกันนะ ฝันดีนะครับที่รัก ผมมหัศจรรย์แบบเนี้ยถ้ากูเอาไปขายนะกูคงรวยมหาศาลแน่ๆ
แฟนคะ ฉันฝันร้าย ฉันฝันว่า มีคนมาขโมยผมของฉัน แล้ว คุณเอากรรไกรมาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ ผมเอามาตัดขนแขนอะ
โห นี่มันอาหารที่เขาชอบทั้งหมดเลยนี่
ผมสั่งพิเศษมาให้คุณเลยนะที่รัก
อ่ะเดี๋ยวฉันขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
วันนี้แหละ ผมของมึงอ่ะจะต้องเป็นของกู เฮ้ย ไม่ทำอะไรวะ
แล้วมึงจะทำอะไร กูเห็นแล้วมึงจะทำอะไรอ่ะ
เรื่องของชาวบ้าน มึงอย่าเสือก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ผู้ชายคนนี้มา
เออที่รักเราไปกินร้านอื่นกันเถอะไอเนี่ยแม่ประสาทแดก เฮ้ย นี่มึงตามกูมายันบ้านเลยเหรอวะ
ฉันก็มาช่วยเธอ จากคนเลวๆอย่างแกไง
แฟรงค์นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ถ้าคุณยังไม่รู้อะไรเนี่ย งั้นคุณดูนี่
วันนี้แหละ ผมของมึงอ่ะ จะต้องเป็นของกู
แฟรงค์ นี่คุณทำแบบนี้ทำไม
งั้นถ้ามึงรู้ความจริงแล้วอ่ะ ผมมึงอ่ะ กูขอนะ มึงปล่อยกูนะไอ้นิว
แกลืมแล้วเหรอ ว่าฉันสามารถควบคุมผมได้ไอ้ชั่ว
จัดการมันเลย ไอ้คนชั่วๆแบบนี้เนี่ย อยู่ไปก็โลกโลก
ฉันไม่ปล่อยไว้แน่นอน ไปซะ ชั่ว
นิวคุณปล่อยผมนะผมผิดไปแล้วนะนิวนะ